เห็นอะไรเนี่ย
กับข้าวกับกับข้าวอุ้ย
คือว่าเอิญข้างในเย็ดต้มเย็ด
ฉันเรียกแล้ว ฉันเรียกแล้วสงสัยต้องเอาปลาทูแล้วแหละ
อย่าง
เพราะว่าเจ้าชายกบไม่มี
จบกบไปนะ
อุ้ยไอ้นี่ก็ได้นี่หว่า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
สิบบาท เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
อุ้ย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 อันนี้ขายจะได้
โลละร้อย
เอาจักสองตอนไปปน
อุ้ยแล้วแต่เธอ
เออ เนาะอุ้ยแม่ค้าพูดดีอ่ะ
อุ้ยแล้วแต่เธอวะที่
เออแม่ค้าพูดดีอ่ะ แล้วแต่เธอ อุ้ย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 โอ้ดูเนื้อสิทุกคน ปน
อ่าเป็นบ่ายอย่างขึ้นได้เป็นมิตรง่วงนอน
ปน
เอา
เยอะไปปะวะ
ง่วงนอนนะ
อ่ะ อ่ะ แล้วก็เธอมีผักแพรวไหม
โอ้โห ไม่มีเลยวันนี้ วันนี้ไม่ได้เอามา เมื่อวานนี้งามปิ้ง
โอ้ตายแล้วทำไมฉันไม่เห็นเนี่ย หัวใจสถาน
ถ้าจะเป็นล้มหัว
อะ
เมนมากแล้วจะเป็นลม
ฮะ ทำไม ทำไมจ๊ะเอายิ้มหวานสิ ขายของอ่ะ ต้องโฆษณาแบบเออ ให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อย ของสดทุกอย่างบอกสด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 
สดทุกอย่างว่ะ
เออว่าบักเออคือเป็นตะกินแท้
เกียร์สิบบาทได้บุกเกียร์
คอยบ่กินบัก
สิบบาทได้บุกเกียร์
คอยบ่กินบักเขือ
แต่กลางอยาก
ไอ้ไอ้นี่ถุงละสิบบาทเหรอเธอ เอาจริงอ่ะ อุ้ยได้เยอะอะเอาจริง ๆ วันนั้นก็ซื้อไปแล้วนะ เธอ เวเว
อันนี้ของเจ้า
นี่คืออะไร
โอ้ย
มันก็กินบ่เป็นอีกละห้าเด็ก
อันนี้คืออะไร
เออ ไม่ไม่จะถามว่ากำเท่าไหร่แหละ
เจ้ากับไอ้ไอ้นั่นอันนี้เอาเยยี่สิบ
มันมันไป อ่ะ
เบื่อคนในเมืองว่ะ
เออเว้ยมาอยู่ไทยดนอย่างนี้กกกกลิ้นแข็ง ต้องเข้าใจนะว่ากกลิ้นแข็ง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไป ไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
ค่าปลาไข่กับ
ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วเธอ คิดตังค์ก่อน
โอ้ยยังไม่ถึงร้อยหรอกมั้ง
ยังไม่ถึงร้อยเหรอกะว่าจะให้แบงค์แดงมีทอนนะเนี่ย จะเอาครบร้อยเลยเหรอเธอ
จ้า
แต่ว่าสิเอาแบงแดงมีท่อนไหมหัวใจสถานพอข้าว่าอย่ามากล่อมแถวนี้นะมันหลับนะ <laughs> เอาเอาไหมคนรอคืออาย เอาบ่เอาไหม เอามาน้องมา ทุกคนมามาใครยังไม่มีกับข้าวกับปลาเพิ่นมาฮอดหัวกระไดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยอยากซื้ออยากหาอยากกะแวะมาได้อจ้า
แปดสิบห้าบาท
โอเค ของของ
ของเนี่ยกินหรือของข่อย
ของใคร
ของเขาเขา
ของเขาเหรอ ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ใช่ของเขา
อันนี้ถุงเท่าไหร่ ของเราครบยังร้อยหนึ่งอะ
แปดสิบห้าบาท เอาอันนี้เรา
ไปสิบห้าบอก
จ้ะ
คอยอยากกินอย่างวะ
เดี๋ยววางไว้ก่อน เอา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 
ขนมถังแตกแล้วไม่ใช่พ่อลอยขนมถังแตกไม่ใช่พ่อลอย
มัน
สามห้า
อะไรดีวะ เอา ดอกแครเท่าไหร่เธอ
ดอกแครยี่สิบ
ดอกแครยี่สิบเอาพริกดีกว่า
ครับ
เราเป็นคนชอบพริก
พริกยี่สิบ เป็นร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
โอเค
เอาวงว่าอย่างคือว่าแปดสิบห้า
เอาก็พริกอีกยี่สิบ
พริกยี่สิบบาทบ่
ใช่
ถุงละยี่สิบ
แมน
แปดสิบห้า
เป็นสเป็นร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท เอาเดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อนนะ เวเว
เมื่อกี้ไล่ไปถึงไหนแล้ว
ถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียวทุกคน